สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนใดๆ การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 อันนี้จะเป็น EP ที่ 118 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวเย็นนี้กับ Binance นะ วันนี้ BTC ก็หลุด 20,000 เป็นที่เรียบร้อยนะร่วงแรงจริงนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 19,920 กว่าๆนะ จากการที่ BTC เนี่ยเขาเรียกว่าไต่แรงแล้วกันนะ ไต่แรงช่วงต้นปีเนี่ย ช่วงต้นปีเนี่ยก็ ถ้าช่วงต้นปีปุ๊บก็ไปยืนที่แถวๆนี้ประมาณ 16,000 กว่าๆนะ วันที่ 1 เดือน 1 นะ แล้วใช้เวลาประมาณ 2 เดือนกว่าๆเนี่ยไปถึง2 เดือนครึ่งไปถึง 25,000 แล้วก็ค่อยๆล่วงไปนะ ก็ เป็นการ ว่าตัดฐานไหม ก็มีส่วนนะ แต่ก็มีข่าวการถูกโจมตีหลายๆด้านนะ โจมตีสกุลเงินบิตคอยน์ด้วยนโยบายด้วยอะไรการล้มละลายของ บริษัทการเงิน อันนี้เขาเรียกปิดตัวนะ ไม่ได้ล้มละลายหรือเปล่านะ ก็น่าคล้ายๆกันนะ อ่ะมาดูกัน 10 อันดับกันนะครับ BTC ก็อยู่ที่อันดับ 1 19,930 ลบ 8% เยอะมากนะ BTC ลบส่วนใหญ่จะลงมาสัก 0% 1% เงี้ย โอ้โห 8% Ethereum ก็อยู่ 1,450 แล้วนะ ลบ 8% XRP อันดับ 3 0.369 6% โอ้โหวันนี้ก็ ไม่มีอะไรที่ไม่ลง APT นะ 10.17 นะ ลบ 5.3 Litecoin แรงมากเลยนะ โอ้โห Litecoin นี่อยู่แถว 7.2 ดอลลาร์นะ ลบถึง 12% จากแข็งๆนะ Litecoin Solanium ก็อยู่ที่ 16 แล้วนะ 16.79 นะ ลบ 8.6 ดอลลาร์ Matic นี่ก็หลุด 1 ดอลลาร์แล้วนะ Matic ก็อีกตัวนึงที่แข็งอยู่นะ อยู่ที่ 0.985 นะ ลบ 5% นะ Dogecoin นี่ก็ มายืนอยู่ที่ 0.065 นะ ลบ 8% เหมือนกัน TRX เนี่ยก็มาอยู่ที่ 0.057 นะ ลบ 12% โห BNB อยู่ที่ 271 นะ ลบ 5.8 นะ โอ้โห แล้วโอ้มีขึ้นสูงสุดวันนี้ก็ 5% เท่านั้นนะ USTC นะฮะ หรือยังไงนะ ชอบสับขาหลอกเหลือเกินตัวนี้นะ Top Future นะ ก็โอ้โหบวก 1% เท่านั้นนะ KAVA นะ แล้วก็อะตอมนะโอ้ตามมาแล้วก็ BTC และ STG นะ แล้วก็ KLAY นะโอ้ แล้วก็ Top Coin นะก็เป็นอะตอมอีกนะ แล้วก็ ADA นะแล้วก็ตามมาวันนี้ก็ ตลาดก็เป็นสีแดงเลือดจริงๆนะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขายของก็สักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance ครับไม่มีสมัครได้สมัครเพียง1นาทีใช้อีเมลอย่างเดียวยืนยันตัวตน 30 นาทีโดยบัตรประชาชนอย่างเดียวนะ อันนี้เปิดมา 5 ปีนะน่าเชื่อถือสูงแล้วก็ปลอดภัยสูง แต่ก็มีความเสี่ยงนะ แล้วก็ OKX กระดานเทรดคริปโตอันดับ 3 ของโลกรับผลตอบแทน1ถึง 440% นะ จากการ earn คนกู้เทรด future margin เราก็จะรับผลตอบแทนรายชั่วโมงนะ คนยิ่งกู้ที่แย่งกันกู้ก็จะรับผลตอบแทนมากนะ อันนี้ก็ ใช้อีเมลอย่างเดียวในการสมัครเป็นอีกหนึ่งเว็บเหรียญต้นน้ำแต่ที่สำคัญอันนี้ไม่ต้องยืนยันตัวตนนะ อันนี้ก็ถอนได้เลยนะวันละ300,000 US นะ KuCoin อีกหนึ่งเว็บเทรดนะที่ เป็นเว็บต้นน้ำนะ เว็บต้นน้ำที่อันนี้ ก็เด่นก็เรื่องกู้ margin แล้วกันมากู้ margin ถ้าเป็น Binance เช่นเหรียญ WAT เนี่ยจะปล่อยกู้ 3 เท่า ถ้าเป็น KuCoin เนี่ยก็จะปล่อยกู้ 10 เท่านะ แล้ว future เนี่ยก็จะเป็น 75 เท่านะ ถ้า Binance 20 เท่านะครับ แต่รู้สึกเมื่อคืน KuCoin ก็ปรับลงเล็กน้อยนะหรือ 20 เท่า เพราะว่าร่วงแรงจริงๆนะเมื่อคืนนะ Gate.io อีกเป็น1เหรียญ1เว็บต้นน้ำนะ ที่เปิดมาถึง 10 ปีเกือบ 10 ปีนะ มี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกนะ KUB Coin ก็ฟาร์มได้สมัครใช้อีเมลอย่างเดียวนะ LBank ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดนะ เหรียญต้นน้ำใครสนใจก็ไป เทรดก็ได้นะ มีเหรียญตัวเล็กๆ มากมายอาจจะวิ่ง 10x 100x หรืออาจจะขาดทุนนะ เหรียญเกลือเหรียญขยะก็เยอะ แต่ก็ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แต่ที่สำคัญ LBank เนี่ยก็ถอนขั้นต่ำจะ 80 ถึง 150 US นะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าอันอื่นก็จะถอนกัน 10 US ขั้นต่ำ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับข่าวคริปโต 2023 ช่องงานออนไลน์100 V.1 ครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย